สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนนะครับวิชาภาษาไทยสำหรับวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์ ศุกร์สุดหรรษาของเรานะครับวันนี้เป็นคาบเรียนนะครับของป.5 นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เราได้เรียนกันมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์ถูกไหมคือป.5 เนี่ยจะเรียนภาษาไทยครั้งแรกนี่ก็คือวันพุธถูกไหมครับแล้วก็จะมาเรียนอีกทีวันศุกร์นะครับ วันนี้เป็นเรื่องนะครับที่ต่อจากเรื่องที่แล้วครูแนะนำให้รู้จักกับประโยคนะครับว่าประโยคเกิดจากอะไรเกิดจาก มาทบทวนเล็กน้อยนะ การจะเป็นประโยคได้นะครับต้องมีสองส่วนคือ ภาค ประธานนะครับก็คือ ประธาน บวก ขยายประธานนะ ควรใช้อักษรย่อนะปทคือประธานขอจุดปทคือขยายประธานนะครับ และกับอีกหนึ่ง ส่วนที่จะเป็นประโยคได้คือต้องเป็น ภาคอะไร ภาคแสดง ภาคแสดงนั่นเองนะครับก็จะประกอบไปด้วย กริยานะครับแล้วก็ ขยาย กริยาแล้วก็กรรมนะครับ หรือขยายกรรมนะครับ สองส่วนนี้ภาคประธานภาคแสดงนะครับทำให้เกิดเป็นเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับคือประโยคนั่นเอง เอาไปกันต่อวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจำแนกประโยคนะครับประโยคหนึ่งประโยคเนี่ย เราได้ประโยคหนึ่งประโยคมาเราต้องสามารถจำแนกประโยคนั้นได้นะครับว่าการที่เอาประโยคนี้มาเนี่ยเราจะได้รู้ได้ว่า คุณ การสร้างของมันนะครับการสร้างประโยค วิธีการออกแบบประโยคนั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ นะครับการจำแนกประโยคเปิดไปที่หน้า ที่ต่อจากคราวที่แล้วนั่นแหละ นะ มันคือหน้าที่24นะครับนะเราวันนี้เราใช้เล่มนี้ นะครับเล่มแว่นนี่นะครับ นะครับ เรามีตัวอย่างของประโยคมาให้4ประโยคนะครับ ทบทวนก่อนนะประโยคต้องมีภาคประธานบวกภาคแสดงถึงจะเป็นประโยคถูกไหม ภาคประธานเนี่ยภาคประธานแบ่งครึ่งนี้นะครับนะ ก็จะมีประธานขยายประธานกิริยา ขยายกิริยากรรมขยายกรรมนะครับนะมันอาจจะเรียงไม่เหมือนที่โค้ชบอกนะแต่ว่ามันก็มีส่วนประกอบเหมือนกันนะครับนะกริยาขยายกิริยากรรมขยายกรรมนะครับ เอามาดู อะไรเป็นอะไรกันบ้าง วันนั้นเราแยกประธานกริยากรรมออกแล้วเพราะวันนั้น การบ้านครูได้ทำเป็นการแยกแบบง่ายๆนะครับ แต่วันนี้เราจะมีส่วนขยายมาเพิ่มเติมให้มันงงยิ่งขึ้นนะครับ มักกะโทปลูกผักกาดในสวนนะครับมักกะโทเป็นประธานถูกไหม มักกะโทเป็นประธาน มักกะโทเป็นประธานนะครับเพราะมักกะโทเป็นประธานคือผู้ที่ทำนู่นทำนี่ทำกิริยาต่างๆในประโยคนะครับ ปลูกก็คือกิริยาอันนี้ทุกคนน่าจะอันนี้ยังง่ายอยู่นะกรรมคือผักกาดนะครับ กิริยาปลูก ผักกาดคือกรรมกรรมคือโดนอะไรนะครับ คิดง่ายๆเลยกรรมนี่คือโดนตัวโดนนะครับเพราะฉะนั้นผักกาดโดนอะไรผักกาดโดนปลูกถูกไหมผักกาดเป็นกรรมนะครับอันนี้ยังง่ายแต่พอมีในสวนขึ้นมาในสวนมันทำอะไรล่ะ มันขยายอะไรล่ะนะครับวิธีเช็คว่าอะไรขยายอะไรให้ลองอ่านต่อกันนะครับว่ามันปลูกในสวนหรือผักกาดในสวน ปลูกในสวนหรือผักกาดในสวน นะครับ เพราะฉะนั้นมันคืออะไรมันคือการปลูกในสวนนะครับเพราะฉะนั้นมันทำหน้าที่ในสวนเนี่ยทำหน้าที่ขยายปลูก ถูกไหมเพราะมันปลูกที่ไหนล่ะปลูกในสวนนะเห็นไหมขยายคือทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ขยายเท่ากับชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้นส่วนขยายเนี่ยมันทำให้ตรงไหนชัดเจนขึ้นมันคือส่วนขยายของตรงนั้นนะครับ เช่นเอาถ้าเป็นประธานจะดูง่ายคุณพ่อของฉันเห็นไหมคุณพ่อของฉันดื่มกาแฟร้อนทุกวันนะครับคุณพ่อของฉันคุณพ่อเนี่ยไม่ใช่คุณพ่อธรรมดานะแต่ขยายด้วยว่าของฉันนะชัดเจนยิ่งขึ้นว่าไม่ใช่คุณพ่อทั่วไปแต่เป็นคุณพ่อของฉันนะครับ ดื่ม กิริยารู้อยู่แล้ว ดื่มอะไรล่ะดื่มกาแฟนะครับเพราะกาแฟโดนดื่มเห็นไหม กาแฟโดนดื่มนะครับเพราะนั้นกาแฟเป็นกรรม อะไรขยายกรรมกาแฟเนี่ย มันเป็นยังไงกาแฟมันร้อนนะครับนะกาแฟร้อน นะ ไม่ใช่กาแฟธรรมดาแต่เป็นกาแฟร้อนเพราะฉะนั้นขยายกรรมบอกแล้วโค้ชบอกว่าเวลาเช็คว่ามันขยายอะไรลองอ่านต่อกันดูนะครับกาแฟร้อนนะครับทีนี้ทุกเช้ามันมีทุกเช้ามา เราก็จะเริ่มสับสนแล้วมันขยายกิริยาหรือมันขยายกรรมแต่มันไม่ได้ขยายคุณพ่อแน่นอนแหละมันไม่มีทางไปคุณพ่อทุกเช้ามันเป็นไปไม่ได้แน่นอน อ้าวทีนี้มันดื่มทุกเช้าหรือมันกาแฟทุกเช้าเหรอครับ มันเป็นการดื่มทุกเช้าถูกไหมเพราะฉะนั้น คำว่าทุกเช้ามีหน้าที่ในการขยายกิริยาเห็นไหมเขาก็มาใส่ในช่องนี้นะครับนะ แต่เวลาครูให้ทำการบ้านครูอาจจะไม่ได้ให้เรียงตารางแบบนี้นะ ดูช่องดีๆนะครับดูคำดีๆนักเรียนทุกคนลบนี้ก่อนเดี๋ยวงง นักเรียนทุกคนสวมเสื้อสีขาว สะอาดในวันเปิดเทอมนะครับ นักเรียนทุกคนเนี่ยอันนี้ภาคประธานจะง่ายนะครับภาคประธานจะดูง่ายนะนักเรียนก็คือไม่ใช่นักเรียนธรรมดาแต่เป็นนักเรียนทุกคนนะขยายด้วยจำนวนที่มันมากขึ้นนะครับ สวมอะไรโดนสวมล่ะเสื้อนะครับเสื้อโดนสวมเพราะฉะนั้นเสื้อเป็นกรรมนะครับ ทีนี้อะไรขยายกรรมมันไม่ใช่เสื้อธรรมดานะมันเป็นเสื้อสีขาวสะอาดนะครับ สีขาวสะอาดสีขาวสะอาดไปขยายเสื้อถูกไหมนะครับมันเพราะนั้นมันคือขยายกรรม ต่อไป ในวันเปิดเรียนนะครับสวมในวันเปิดเรียนหรือเสื้อในวันเปิดเรียนมันคือการสวมในวันเปิดเรียนนะเพราะฉะนั้นมันทำหน้าที่ขยายกริยานะครับ ทีนี้ข้างล่างเขามีเทคนิคนึงคือคำกริยาในประโยคบางประโยคเป็นคำกริยาเติมเต็มนะครับคือคำกริยาที่ไม่สมบูรณ์ในตัวเองนะต้องมีคำนามหรือกลุ่มคำนะครับหรือต้องมีคำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาช่วยมันนะครับให้ความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะ ไม่ถือว่าเป็นกรรมนะเพราะฉะนั้นอะไรที่มาเติมมันนะไม่ถือว่าเป็นกรรมนะเช่นเป็นเหมือนคล้ายเท่าอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นคำกริยานะครับนะถ้าเจอคำเหล่านี้ถือมันคือกริยานะ มาดูตัวอย่างนะครับเช่น รูปร่างของพี่คล้ายคุณพ่อนะครับคล้ายคุณพ่อคำว่าคล้ายในที่นี้อาจจะดูไม่ใช่เหมือนไม่ใช่กริยานะเพราะมันไม่ได้ทำอะไรมันอาจจะไม่ได้ไปทำกระทำอะไรนะครับโค้ชบอกว่ากิริยาคือการกระทำถูกไหม แต่จะมีกิริยาบางประเภทนะครับที่มันไม่ได้ไปกระทำอะไรเช่นเป็นเหมือนคล้ายเท่าเกิดมีปรากฏอะไรประมาณนี้นะครับนะ เป็นเหมือนย้อนไปหน้าเมื่อคู่นี้นะเห็นไหมเป็นเหมือนคล้ายเท่านะข้างล่างเนี่ยนะครับนะ ถ้าเจอเหล่านี้มันคือกิริยานะครับนะไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยมันคือคำอะไรวะ นะครับเป็นเหมือนคล้ายเท่าเกิดมีปรากฏเพราะฉะนั้น เกิดมีปรากฏ มีปรากฏอีกคำหนึ่งนะครับนะ ถ้าเจอคำเหล่านี้เนี่ยมันคือคำกริยานะครับเช่นคุณแม่เป็นครูสอนภาษาไทยนะครับ นะเห็นไหมเป็นคำว่าเป็นเนี่ยก็เป็นกริยาเหมือนกันนะครับคุณแม่เป็นอะไรล่ะเป็นครูนะครับนะเป็นครูส่วนเติมเต็มนะเพราะนั้นส่วนเติมเต็มเนี่ยมันไม่ถือว่าเป็นกรรมนะมันไม่ถือว่าเป็นกรรมนะ มันไม่ถือว่าเป็นกรรมเพราะว่ามันไม่ได้โดนอะไรนะครับนะมันเหมือนกริยาที่เอามาเรียงต่อกันนะครับนะไปกันต่อมันคือส่วนเติมเต็มของกริยานะ ไปกันต่อ ทีนี้เขาจะให้เขาให้ฝึก แยกประโยคเหล่านี้นะครับนะเราอาจจะเอามือปิดก่อนก็ได้นะ นกน้อยทำรังแต่พอตัวเอานกเป็นประธานน้อยขยายประธาน กิริยาคือทำอะไรล่ะทำรังเพราะรังโดนทำถูกไหม แต่พอตัวนะครับแต่พอตัว ทำแต่พอตัวไงเลยขยายกริยามันไม่ใช่รังแต่พอตัวแต่เป็นทำแต่พอตัวนะครับนะไอ้ตรงส่วนเติมเต็มหรือส่วนขยายส่วนเติมเต็มเนี่ยครูอาจจะยังไม่เอามาเป็นการบ้านของเรานะมันอาจจะยากเกินไป คุณแม่ปักนะครับเห็นไหมคุณแม่ปักดอกกุหลาบสีแดงในแจกันนะ คุณแม่เนี่ยคุณแม่เป็นประธานแน่นอนนะครับปักกริยาอะไรโดนปักล่ะดอกกุหลาบนะครับแล้วดอกกุหลาบอะไรทำไมถึงดอกกุหลาบไม่ใช่ดอกกุหลาบธรรมดาทั่วไปแต่ถูกขยายด้วยดอกกุหลาบมันสีแดงนะครับนะมันจึงเป็นขยายอะไรขยายกรรมนะครับนะขยายกรรมทีนี้ปักตรงไหนล่ะปักในแจกันนะครับมันเลยเป็นส่วนขยายของกริยานะครับ ตัวอย่างมีประมาณนี้ต่อไปนี่คืองานของเรานะครับงานของเราโค้ชให้มา5ประโยคเองวันนี้การบ้านน้อยนะแต่โค้ชจะเรียง ไอ้เจ้าตารางเนี่ยไม่เหมือนกับในหนังสือนะ เพราะครูคิดว่าเรียงอย่างนี้มันจะเข้าใจง่ายกว่า มันจะเข้าใจง่ายกว่านะครับนะ ประธานขยายประธานเนี่ยอันนี้ภาคประธานนะ อันนี้ภาคแสดงนะครับ อ่ะขีดแบ่งปื้อตรงนี้เวลาไปขีดตีตารางเราอาจจะตีให้เข้มเข้มเข้าไว้นะครับ แบ่งสมุดให้เพียงพออาจจะ เขียนสมุดแนวนอนก็ได้นะครับนะทำเสร็จอย่าลืมเขียนชื่อเอาโค้ดมาลองทำให้ดูหนึ่งข้อนะครับ ประธานขยายประธานกริยาขยายกริยากรรมขยายกรรมเอาลองดูนักเรียนนี่นักเรียนเป็นประธานแน่นอนเอา นักเรียน เอาแล้วเขียนอะไรเนี่ย ปึ๊บโอเคนักเรียน มีขยายประธานไหมนักเรียนกินเลยอ่ะแสดงว่าไม่มีขยายประธานเราขีดไปนะครับ กินกินเป็นอะไรกินเป็นกริยา นะครับเราก็ใส่ไปกิน ข้าวผัด ข้าวผัดนะอะไรโดนกินล่ะข้าวผัดนะครับนะ ข้าวผัดโดนกินถูกไหมเพราะฉะนั้นข้าวผัดต้องเป็นกรรมนะครับ ทีนี้อะไรต่อ จานใหญ่นี่มันมีจานใหญ่มาจานใหญ่มันจะขยายอะไรล่ะกินจานใหญ่หรือข้าวผัดจานใหญ่ กินจานใหญ่หรือข้าวผัดจานใหญ่ มันขยายอะไรบอกแล้วโค้ชให้เวลาเช็คให้อ่านต่อกันอะไรมันดูไม่ขัดนะครับมันก็คือขยายตัวนั้นนะครับ กินจานใหญ่หรือข้าวผัดจานใหญ่ นะครับ ข้าวผัดจานใหญ่นั่นเองนะครับเพราะนั้นมันทำหน้าที่ในการขยายกรรม นะครับโค้ชทำให้ดูหนึ่งข้ออะไรไม่มีแล้วก็ขีดแดดไปอย่างนี้ เอาหายปากกาหายขีดแดดไปอย่างนี้นะครับ อ่ะ ใครไม่เข้าใจตรงจุดไหนสำหรับการจำแนกประโยคนะครับถ่ายมาให้ดูแล้วก็ถามครูโอ๊ตได้นะสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ